สวัสดีครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เด็กๆมองเห็นภาพอะไรในนี้ไหมครับ มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ตอนนี้ครูมาร์คอยู่ต่อหน้าเด็กๆนะ เด็กๆมองไม่เห็นครูมาร์คเพราะว่าไม่มีแสงนั่นเอง ใช่ไหมครับ ดังนั้นกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแสงและภาพครับ คนเราเองหรือมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ไม่สามารถมองเห็นได้ ถ้าเกิดไม่มีแสงช่วย ดังนั้นจะเห็นภาพต่างๆได้ อาศัยการมองเห็นอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องอาศัยแสงช่วยในการมองเห็นด้วย และกิจกรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้แล้วครับ <laughs>
เอาละครับ เราไม่ใช่รายการผีแต่อย่างใดนะครับ เป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมเลย เรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันดีกว่าครับ มีอะไรกันบ้างในกิจกรรมแสงและภาพของเราในวันนี้ครับ ว้าว มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ มีปากกาเคมีหรือปากกาเมจิกก็ได้ครับ ที่เป็นสีๆนะครับ แล้วก็มีสี มีกระดาษ เอ สี่ นะครับ มีเทปใสหรือสกอตเทปนั่นเอง มีแผ่นใสหรือถุงพลาสติกก็ได้ครับ ส่วนอันนี้ดินสอครับผม แล้วก็อันนี้กระดาษสีดำกรรไกรครับผม มีแค่นี้เองลุยกันเลยดีกว่า เริ่มจากเรามาทำกระบอกไฟฉายกันดีกว่าครับ อ่าเด็กๆจะต้องมีแสงก็ต้องมีไฟฉายใช่ไหมครับ อ่าเราจะใช้กระดาษสีดำหรือว่าเป็นกระดาษสีขาวก็ได้นะครับ จากนั้นใช้ดินสอวาดรูปกลมๆเป็นแสงนะครับ กลมๆจะแทนเป็นแสงเนาะ ส่วนเป็นแท่งๆตรงนี้ เราจะเป็นกระบอกไฟฉายครับ จากนั้นใช้สีดำระบายตรงกระบอกเลย ทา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  ใช้สีดำทาตรงกระบอกไฟฉายนะครับ เว้นตรงที่เป็นไฟไว้นะ อ่า ตรงที่เป็นไฟเราจะไม่ระบายนะครับ เราจะระบายเฉพาะตรงที่เป็น กระบอกไฟฉายเท่านั้น จากนั้นครับใช้กรรไกรตัดเลย ตัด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 จนออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ นี่เลย ส่วนอีกอันนึงครับ เดี๋ยวเราจะไปติดกับกระดาษที่เป็นสีดำนะครับ อ่า เด็กๆสามารถทำได้นะ เป็นกระดาษสีดำก็ได้ นี่ ถ้าเด็กๆมีกระดาษสีดำเด็กๆก็ทำง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ระบายสีดำเอานะครับ อ่าใช้เทปใสติดเลยก็จะเป็นแบบนี้ครับผมออกมาตรฐานประมาณนี้เลยเยี่ยม จากนั้นครับเรามาทำพื้นหลังกันดีกว่าถ้าใครมีกระดาษสีดำอยู่แล้วง่ายเลยครับแต่ถ้าไม่มีใช้กระดาษสีขาวเรียบๆแบบนี้แหละครับเอาสีดำระบายทับลงไปเลย กูมักจะใช้ ประมาณนี้เนาะไม่ใหญ่มากเอาเท่ากับถุงพลาสติกพอดี นะครับเราก็ตีกรอบเลยฮะตีกรอบประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ระบายสีด้านในครับเอาถุงออกก่อนนะ เอาถุงออกก่อนจากนั้นก็ระบายสีลงไปเลยระบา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 ย ระบายลงไปเลยจากนั้นก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ เห็นไหมก็ใช้กรรไกรตัดเลยครับตัดตามรอยสีดำออกไปหมดเลย เราจะไม่ให้เหลือสีขาวนะให้มีเฉพาะสีดำแบบนั้นเลย จากนั้นครับเราจะเอาแผ่น แผ่นใส อ่าใช้แผ่นใส ติดลงไปถ้าเรามีกระดาษสีดำเราก็เอาแผ่นใสติดไว้ด้านบนนะครับแผ่นใสติดไว้ด้านบนโดย แบบนี้เลยเราจะใช้เทปใส ติดด้านข้างครับด้านบนไม่ต้องติดนะครับ ติดเฉพาะด้านข้างซ้ายขวาเท่านั้นนะครับด้านบนไม่ติดด้านล่างติดไหมด้านล่างก็ไม่ติดนะครับเราจะติดเฉพาะด้านซ้ายด้านขวาแต่แบบนี้จะเป็นแบบง่ายๆสำหรับเด็กนักเรียนสามารถทำที่บ้านได้นะครับเราใช้ระบายสีเรียบร้อยแล้วเราก็เอาพลาสติกเนี่ยถุงพลาสติกแกงร้อนของเราเนี่ยแหละครับติดลงไปแทนเห็นไหมครับ อ่าเราจะใช้พลาสติกใส แบบนี้นี่เทปใสติดลงไปเลยซ้ายขวาครับ มันจะออกหน้าตาเป็นแบบนี้ครับอ่าด้านบน ด้านบนก็ไม่ติดนะด้านล่างก็ไม่ติดนะครับเพื่อจะเราใส่ไฟฉายเข้าไปด้านในได้ อ่าเราจะใส่ไฟฉายไปด้านในได้นะครับ จากนั้นเราจะใช้ปากกาเคมีครับปากกาเคมีปากกาเมจิกก็ได้วาดรูปอะไรลงไปก็ได้ตกแต่งให้สวยงามเลยอยากได้รูปอะไรใส่ลงไปเลย
โดยรูปที่วาดให้วาดใส่บนถุงพลาสติกหรือบนแผ่นพลาสติกใสๆอันนี้นะครับ จากนั้นก็ ใช้เจ้านี่ครับแน่เจ้าไฟฉายของเราเนี่ยใส่เข้าไป ด้านใต้ของแผ่นพลาสติก เพื่อจะหาสิ่งของที่อยู่ในนี้เด็กๆหาเจอไหมครับครูมาร์ควาดเสร็จแล้วนะในนี้ มองเห็นไหมว่าในนี้มีอะไรอยู่ อาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับอ้าวดูสิหาหน่อยหาหน่อย หาหน่อยเจอหรือยังเอ่ยอ้าวเจอแล้วของชิ้นแรกของครูมาร์คคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเจอแล้วนะครับมาดูชิ้นที่สองครับนี่อะไรเนี่ย งูหรือไส้เดือนงูหรือไส้เดือน <laughs> ให้เด็กๆเดาๆกันไปนะครับและอีกอันนึงอ่านี่เหมือนเป็นแก้วน้ำหรือเปล่าหรือเป็นไอติมก็ไม่รู้แต่อันสุดท้ายนี้ครับ ดูจากขาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นอะไรครับ
อ่าฮะถูกต้องเลย ตอนที่เด็กๆทำนะครับ เด็กๆก็สามารถใส่สีสันเติมแต่งเข้าไปด้วยได้เลยนะครับอ่าก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมพอใช้แสงส่องเข้าไปก็จะเห็นชัดขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมครับ เรามาสรุปผลของกิจกรรมในวันนี้กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง การทดลองในครั้งนี้นักเรียนได้ร่วมกันเรียนรู้และก็สังเกตเห็นว่าเซลล์ประสาทการรับแสงในตานั้นจำเป็นต่อการทำงานและก็ช่วยในการตอบสนองให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นเมื่อมีแสงปริมาณมากพอที่จะสะท้อนเข้ากับวัตถุมาสู่ดวงตาของเรานั่นเองนะครับเมื่อวางแผ่นพลาสติกลงบนกระดาษสีดำเราจะมองเห็นภาพได้ไม่ค่อยชัดเจนและไม่สามารถบอกรายละเอียดของภาพได้อย่างชัดเจนจากนั้นเราใช้แสงไฟจากไฟฉายกระดาษของเราเนี่ยที่อยู่ภายใต้แผ่นพลาสติกทำให้รายละเอียดของภาพกลับมาชัดเจนมากขึ้นเมื่อถูกไฟส่องแต่ไฟฉายกระดาษของเราไม่ได้ให้แสงสว่างนะครับแต่เป็นการจำลองภาพให้เรารู้ว่าแสงนั้นสำคัญมากๆต่อการมองเห็นครับ จบเป็นที่เรียบร้อยกับกิจกรรมของครูมาร์คนะครับเด็กๆสามารถกลับไปทำได้ที่บ้านง่ายๆเลยอุปกรณ์ก็หาได้รอบตัวเลยนะครับครูมาร์คบอกไปแล้วนะว่าวิธีทำทำอย่างไรสามารถสนุกสนานกับมันได้ง่ายๆเลยนะครับ และในวันนี้ครูมาร์คต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย